เป็นการพบกันระหว่างทีมสโมสรนครราชสีมาคิวมิน CBC พบกับทีมสโมสรนครปฐม SSRU หมายเลข 23 นิรารัตน์ ศรีกุตา หมายเลข 36 ทิชากรบุญเลิศ หมายเลข 9 ประพัญญาพรธรรม หมายเลข 18 ประภัสสรกองอุดม หมายเลข 20 อรไทยอินศรี ผลการแข่งขันทีมสโมสรนครราชสีมา PVCC ชนะทีมสโมสรนครปฐม SSRU ด้วยสกอร์ 3-1
ทีมนครปฐมเล่นเหนื่อยนะฮะวันนี้ นครปฐมเล่นได้ดีฮะต้องชื่นชมฮะวันนี้เขาทั้งเกมรับได้เหนียวมากนะฮะวันนี้แล้วก็การรุก ก็มีมิติมากขึ้นในช่วง3 เมตรหลังนะตำแหน่ง6กับตำแหน่ง1เล่นบ่อยเบอร์9เขาก็ทำคะแนนได้ดีนะก็ เราก็พยายามปรับเกมนะปรับเกมรูปแบบการเล่นของเราไปเรื่อยๆในเซต ทั้ง4เซตนั่นแหละเราพยายามแก้ไขในช่วงที่ แต้มมันผิดพลาดอยู่นะเพราะว่ายิ่งเซต4เนี่ยเราตามนครปฐมอยู่เลยนะ 3-4 แต้มมันก็ต้องถือว่า เป็นสถานการณ์ที่ยังกดดันอยู่นะฮะแต่ดีที่ว่านักกีฬาชื่นชมนักกีฬาของเราก็พยายามกลับขึ้นมาได้ตั้งสติแล้วก็กลับขึ้นมาได้นะฮะโดยรวมก็ถือว่าดีครับแล้วก็ต้อง ขอบใจนักกีฬา ทีมนครราชสีมาทุกคนด้วยก็วันนี้ทุกคนสู้เต็มที่ฮะเล่นดีฮะแล้วก็ทีมนครปฐมก็เล่นดีครับพรุ่งนี้เราต้องเจอกับทีมขอนแก่นนะเพราะขอนแก่นก็เป็นทีมที่ดีเหมือนกันนะเราก็ต้องเตรียมแผนในการเล่นกับขอนแก่นนะแต่วันนี้เราผ่านไปได้ถือว่าเราก็สบายใจมากขึ้นแล้วฮะวันนี้นะเพราะไม่ได้จบง่ายไง <laughs> มันไม่จบง่ายๆครับแล้วนครปฐมเล่นดีฮะต้องยอมรับครับ
ก็รู้สึกว่าต้นเซตอะค่ะต้นเกมทีมเรายังแบบยังเล่นไม่ smooth ยังเล่นไม่ดีแบบว่าก็ค่อยๆขึ้นมาค่ะก็แบบค่อยๆกระตุ้นกันขึ้นมา ส่วนมากก็ ยังไม่ชัวร์ค่ะแบบว่าเสิร์ฟเสียเองเยอะแล้วก็บอลง่ายๆก็รับไม่เข้าจุดอะไรประมาณนี้ค่ะ ยังค่ะยังไม่พอใจเรื่องเกมรับค่ะของตัวเอง
ฝากบอกอะไรแฟนๆนะพรุ่งนี้มีเกมต่อเนื่องเลยสำหรับโคราช
ฝากเชียร์ทีมนครราชสีมาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้ก็ถือว่าเด็กก็ช่วยกันเล่นดีนะครับ ก็พยายามวางรูปแบบเพราะว่าทีมนครราชสีมาเป็นทีมใหญ่ แล้วก็เป็นที่การสกัดกั้นการบล็อกที่ใหญ่ เราพยายามหารูปแบบที่ทำบอลลุกที่จะสามารถที่จะ ลุกเขาให้ได้ ก็ถือว่าวันนี้เด็กก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควร แต่ของเรามันจะขาดวันนี้ขาดตัวเซตตัวหลักไป เพราะว่าติดภารกิจของที่โรงเรียนมันก็เลยมีตัวเซตตัวเดียว อาจจะตัวเซตอาจจะเบอร์บางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย เล่นได้ขนาดนี้ถือว่า สุดยอดแล้วครับ ก็ทุกเกมที่เรามองนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นเกมที่สำคัญทั้งหมด ก็เราก็พยายามที่จะมองไปแต่ละแมตช์ว่า แมตช์นี้เจอทีมไหนเราก็วางรูปแบบในการเล่นมาว่าเราจะ แข่งกับสู้กับคู่แข่งเขายังไงครับ ก็เหลืออีก3แมตช์ก็จะพยายามสู้ให้เต็มที่ครับผม
ค่ะก็วันนี้รูปเกมเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีอยู่นะคะพอสมควรเพราะว่าเราเล่นด้วยความที่แบบว่าเราไม่ได้ประมาทตัวพวกพี่เขาอะไรเงี้ยค่ะก็คือพยายามช่วยกันแล้วก็พยายามทำตามแผนที่โค้ชสั่งอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็เลยทำให้รูปแบบค่อนข้างดีในวันนี้ค่ะถามว่ากดดันไหมคือเราไม่ได้มองความกดดันอันดับหนึ่งค่ะคือมองแค่ว่าแบบเราเล่นให้เต็มที่แล้วทีมทุกคนแบบว่าช่วยกันให้มันเป็นหนึ่งเรารู้สึกว่าถ้ามันช่วยกันแล้วอะผลมันก็จะตามมาเองอะค่ะก็จะทำให้มันได้ดีขึ้นจะได้ไม่ต้องกดดันเวลาเราแข่งอะไรเงี้ยใช่ค่ะค่ะก็อยากฝากทุกคนนะคะช่วยเชียร์ทีมนครปฐมนะคะ SSRU ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ